ถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดกลางทางเนี่ยนะฮะความสนุกสนานความราบรื่นเนี่ยจะกลายเป็นความเสียเวลาไปเลยนะครับสามารถใช้ร่วมกันได้กับรถยนต์ทุกสัญชาติเลย แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ที่รองรับรถยนต์ที่มีระบบ Idling Start Stop System นั่นเอง เหมาะกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่ใช้กำลังไฟมากๆ ท้ายสุด อันนี้ผมชอบมากๆ ไม่ต้องดูแลตลอดอายุการใช้งาน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ ถ้าผมพูดถึงรถยนต์แล้วเนี่ยนะฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่า part อื่นๆเลยนั่นก็คือแบตเตอรี่รถยนต์นะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายคุณเลย สมมติคุณไปออกทริปนะถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดกลางทางเนี่ยนะฮะความสนุกสนานความราบรื่นเนี่ยจะกลายเป็นความเสียเวลาไปเลยนะครับแน่นอนในบ้านเราเนี่ยนะฮะมีแบรนด์แบตเตอรี่มากมายหลากหลายแบรนด์เลย แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักแบรนด์ AMARON กันดูนะฮะว่าแบรนด์นี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับผม สำหรับแบตเตอรี่ AMARON เนี่ยนะครับต้องบอกกันเลยว่าเขาอยู่ในบ้านเรามากว่า 16 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่แบรนด์แรก ๆ ที่รับประกันการใช้งานถึง 2 ปีเลย จนได้รับการขนานนามว่าเป็นแบตเตอรี่อายุยืนนั่นเองนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักแบรนด์กันต่อเลยดีกว่านะครับ AMARON เนี่ยผลิตโดยบริษัทอมราลาจา Energy and Mobility Limited จากประเทศอินเดียเลย ปัจจุบันเนี่ยมีการส่งออกไปแล้วกว่า 50 ประเทศทั่วโลกนะครับ ทั้งทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป แอฟริกา ออสเตรเลีย ตะวันออกกลาง และเอเชีย ซึ่งในไทยเนี่ยนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท Borneo Technical ประเทศไทยจำกัด รายเดียวในไทยเท่านั้น ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า AMARON เนี่ยมีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้างครับ AMARON แบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ MF หรือ Maintenance Free นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด 3 ซีรีส์นะฮะ อย่างด้านหน้าของผม AMARON Go นี่เริ่มต้นเลยถัดมานะฮะ AMARON Flow แล้วก็ AMARON Pro นั่นเองนะฮะ โดยแต่ละซีรีส์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของค่าแอมป์แล้วก็การรองรับขนาด CC ของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็รถยนต์ของคุณเนี่ยเหมาะกับแบตเตอรี่รุ่นไหนของ AMARON แนะนำว่าเวลาไปที่ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาจะแนะนำคุณเองนะครับว่ารถของคุณเหมาะกับรุ่นนี้ รถของคุณเหมาะกับรุ่นนี้ รถของคุณเหมาะกับรุ่นนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าตอบโจทย์ทุกรุ่นแน่นอน ทีนี้มีอีกหนึ่งรุ่นนะผู้ชมที่น่าสนใจ ก็คือตัว AMARON Onyx นะครับเขาเป็นแบตเตอรี่ EFB นั่นเองนะครับเป็นแบตเตอรี่ EFB แท้ด้วยนะฮะซึ่งสามารถใช้ร่วมกันได้กับรถยนต์ทุกสัญชาติเลย แล้วก็รองรับรถยนต์ที่มีระบบ ISS ก็คือตัว Idling Start Stop System ปัจจุบันนะฮะรถยนต์ส่วนใหญ่จะมีระบบนี้แทบจะทั้งหมดอยู่แล้ว และรุ่นสุดท้ายผู้ชม AMARON Jade นะครับเป็นแบตเตอรี่ AGM นะครับซึ่งเช่นเดียวกันเป็นแบตเตอรี่ที่รองรับรถยนต์ที่มีระบบ ISS หรือ Idling Start Stop System นั่นเองนะฮะแบตรุ่นนี้นะฮะเหมาะกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่ใช้กำลังไฟมากๆ แล้วก็เป็นไดชาร์จรุ่นใหม่นั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของรุ่นนะฮะแบตเตอรี่ AMARON ที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยครับผม ความเป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะผู้ชมนะครับก็คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะตามปกติอยู่แล้ว แต่จุดเด่นของแบรนด์ AMARON เนี่ยคือไส้ในของเขานะครับก็คือเรื่องของการใช้วัสดุในการทำแผ่นธาตุแล้วก็สูตรพิเศษนะฮะอันเป็นความลับของแบรนด์เขาเนาะเพราะฉะนั้น AMARON เนี่ยนะฮะใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยในการผลิตแผ่นธาตุด้วยเทคโนโลยี ASG นั่นเองนะครับ Advanced Stamp Grid Duraflame นั่นเองนะฮะเทคโนโลยีนี้นะครับส่งผลให้แบตเตอรี่ AMARON เนี่ยนะฮะมีค่ากำลังการสตาร์ทสูง ทนต่อความร้อนได้ดีนะฮะและที่สำคัญเลยทนต่อการสั่นสะเทือน ซึ่งเหมาะกับรถยนต์สายลุยแน่นอนนะครับอายุยาวนานแล้วใช่ไหมทนต่อการสั่นสะเทือนเนี่ยจุดเด่นเลย แล้วก็ท้ายสุดอันนี้ผมชอบมากๆ ไม่ต้องดูแลตลอดอายุการใช้งานนะฮะแล้วก็อายุการใช้งานยาวนาน ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือการตอบโจทย์การใช้งานรถยนต์ที่คุณแทบจะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรก็เลยอ่ะคือพอคุณพูดถึงเรื่องแบรนด์แบตเตอรี่ AMARON แล้วเนี่ยอายุการใช้งานยาวนานทนต่อการสั่นสะเทือน แล้วก็ความอึดถึกทนเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน ทั้งหมดที่เล่ามาคือคุณสมบัติพิเศษของแบตเตอรี่ AMARON นะครับไม่แปลกใจเลยคุณผู้ชมนะฮะว่าทำไมเขาถึงได้รับการขนานนามว่าเป็นแบตเตอรี่อายุยืนนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเปลี่ยนแบตครั้งต่อไปลองหาแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพนะฮะอึดถึกทนอายุการใช้งานยาวนานนะครับแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะง่ายดายมากขึ้นนั่นเองนะครับดูมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนบอกเฮ้ยอยากลองใช้บ้างพี่โค้กผมบอกเลยนะฮะว่า AMARON เนี่ยคุณสามารถไปสอบถามผู้แทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะครับมีจำหน่ายทั่วประเทศนะครับและนี่คือทั้งหมดของความน่าสนใจของแบตเตอรี่ AMARON นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะมีผลิตภัณฑ์หรือรถยนต์รุ่นอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอต่อนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ติดตามไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ